ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับช่องเอกไชโยโชว์กันนะครับ วันนี้เราก็มีอาวุธปืนมาโชว์กันกันนะครับ อันนี้ก็เป็นปืนสไตเออร์นะครับ ที่เข้ามาโดยสวัสดิการนะครับ ปืนสวัสดิการ ปืนกระบอกนี้พี่ชายผมซื้อมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ นะครับ ปี ห้าสิบ นะครับ ทางด้านซ้ายของอาวุธปืนก็จะมีตัวปลดตัวปลดสไลด์นะปลดล็อกสไลด์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกนะครับ ที่สไลด์ก็จะมีตัวหนังสือเขียนไว้ไม่มากนะครับ ไม่มากครับ ทางด้านขวานี่ก็จะมีตัวอักษรเขียนที่สไลด์ว่า สไตเออร์ นะครับ เอ็ม เก้า นะครับ แล้วก็ขนาดกระสุน เก้าคูณสิบเก้า นะครับ แล้วก็มีคันปลดสไลด์นะครับ และตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อก ตัวล็อกตัวนี้ก็คือตัว safe จะจะ safe ได้ก็ต่อเมื่อขึ้นลำแล้วนะครับ ขึ้นลำแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นลำให้ดู อันนี้ magazine จุ สิบห้า นัดนะครับ ขึ้นลำแล้วนะครับ เราสามารถล็อกนี่ครับ สามารถ safe นะครับ สามารถ safe อย่างนี้นะครับ คือมันก็จะเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเวลาเราจะยิงเราก็แค่ดันตัวนี้ออกไปนะครับ และระบบ safety ของเขาอีกอย่างก็คือกระเดื่องนี่นะครับ กระเดื่องหน้าไกเหมือนปืนก๊อกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัว safe ก็จะมีกุญแจนะครับ เอาไว้ขันนะครับ ล็อกปืนนะครับ ระบบความปลอดภัยสูงนะครับ สไลด์นี่ก็จะทำมาเล็กไปหน่อยนะครับ ผมว่านะ สไลด์บางเหมือนตระกูล ซี แซด เลยนะครับเนี่ย แต่พื้นผิวเนี่ยเขาลมเทนิเฟอร์นะครับ ลมเหมือนพวกก๊อก Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม นะครับ ลมเทนิเฟอร์มานะครับน้ำหนักไก ประมาณห้าปอนด์นะครับห้าปอนด์ได้นะครับ ประมาณห้าปอนด์นะครับ ที่ด้ามก็จะมีโลโก้นะครับ แล้วก็มีกันลื่นนะครับ มีลายกันลื่นทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ มีลายกันลื่นนะครับ แล้วก็มีโลโก้สไตเออร์นะครับ ระบบความปลอดภัยดีนะครับ ผมว่านะครับ ปืนนี่บีบคอด้ามเข้ามาเล็กนะครับ บีบคอด้ามเข้ามานะครับ ทำให้หยิบจับเนี่ย ทำให้หยิบจับปืนเนี่ย ผมว่ามันกระชับมือดีนะครับ กระชับมือดี กระสุน สิบห้า นัดก็เพียงพอนะครับ การป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ศูนย์เป็นศูนย์แบบสามเหลี่ยมนะครับ ศูนย์หน้าเป็นแบบทรง A นะครับ ทรง A ไม่ใช่เอเย่นนะครับ ทรง A เป็นแบบตัว A นะครับ แล้วก็ศูนย์หลังเป็นแบบแบบนี้แล้วก็มีขีดนะครับ เวลาจับศูนย์ก็นี่นะครับ เวลาจับศูนย์ก็จะง่ายหน่อยนะครับ จับศูนย์ บางท่านก็ ท่านที่เคยฝึกมานะครับ ฝึกมา ฝึกมา เวลาจับศูนย์ก็เจอศูนย์แบบนี้ก็บอกว่าง่ายดีนะครับ แต่สำหรับท่านที่เคยยิง ยิงแบบ ยิงเป้ายิงอะไร ก็จะพูดว่าโอ้มันยากนะครับ เล็งยาก ทำให้เล็งยากนะ ก็แล้วแต่นะ มันก็ต้องซื้อมาแล้วก็ต้องฝึกฝนนะครับ อันนี้ก็มาเป็นข้อมูลให้สำหรับท่านที่จะซื้ออาวุธปืนมือสองนะครับ ยี่ห้อสไตเออร์นะครับ เพราะว่า เอ่อ สวัสดิการก็ไม่ได้มีเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น A น่าจะเป็น เอ สอง แล้วนะครับ M สอง เอ็ม เก้า เอ สอง อันนี้มันเป็น เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง นะครับ นี่ครับ เวลานั้นเราก็จะมีระบบ safe นะครับ ถ้าเกิดเราขึ้นสไลด์นะครับ ขึ้นสไลด์ไว้แล้วก็จะมา safe ไว้นี่นะครับ เวลาเราจะเหนี่ยวไกนะครับ เราก็เอานิ้วเนี่ยดัน safe ขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าง่ายดีนะครับ ง่ายดี บริหารกลไกได้ในในมือเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาถอด ถอดกันดูนะครับ ก็การถอดก็กดตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ดันตัวนี้ลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะเด้งออกไปนะครับ ดูที่เฟรมปืนก่อนนะครับ ตัวเฟรมเนี่ยก็จะฝังเหล็กไว้นะครับเนี่ย เป็นโลหะนะครับ เป็นเหล็ก รองรับรางสไลด์นะครับ รองรับรางสไลด์ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ ฝังอยู่ในโพลิเมอร์นะครับ โพลิเมอร์เนี่ย แข็งแรงนะครับ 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 ใช้ได้เลยนะครับ สมแล้วนะครับที่เป็นคู่แข่งของปืนก๊อกนะครับ ปืนที่เข้าประจำการกองทัพออสเตรียเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ประจำการกองทัพออสเตรียเหมือนกัน ที่ไทยก็มีนะครับ ประจำการกองทัพอากาศนะครับ กองทัพอากาศได้นำมานะครับ เข้าประจำการในกองทัพกองทัพอากาศ กองทัพอากาศ ไม่ใช่กองทัพเรือ กองทัพอากาศนะครับ ภายในของเขาก็ทำเรียบร้อยดีนะครับ ดูที่ลำกล้องนะครับ ก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ ก็ดูนะครับ ไหนเอ่ย นี่ครับ เกลียวก็เกลียวดีนะครับ เกลียว เอ๊ะ เกลียวเป็นร่อง อ่า โอเค ผมจะว่าเหมือนพวก พวกนั่นหรือเปล่านะครับ เป็นพวกตระกูล Desert Eagle หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ครับ เอ๊ะ อันนี้ไม่มีสมอล็อกเข็มนะครับ ปืนรุ่นนี้ไม่มีสมอล็อกเข็มแท่งชนวนนะครับ เวลาทำความสะอาดก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ประกอบกลับกันนะครับ โอ้ ขอล้างปอกนี่ คอล้างปลอกนี่ทำมา ใช้ได้นะครับ ดูท่าจะแข็งแรงดีนะครับ คอล้างปลอกนี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับคอล้างปลอกนี่ ทำมา ตัวใหญ่เลยครับเนี่ย ยื่นลงมาเลยนะครับ ยื่นลงมาเลยเวลาปอก ขึ้นไปก็พอกระสุนปืนขึ้นไปก็ล็อกพอดีนะครับ จับพอดีนะครับ ปืนรุ่นนี้นะครับ คนหลายคนมองข้ามนะครับ มี มีความแม่นยำสูงนะครับ มีความแม่นยำดีมากนะครับ แล้วก็ เป็นปืนที่ ไม่เลือกกระสุนนะครับ ไม่เลือกกระสุนเลยนะครับ ยิงมาไม่ ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนจริงหรือ กระสุนซ้อมนะครับ ไม่มีการติดขัดเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีการติดขัดนะครับอ้าวใส่ร่องไม่ไม่ครบนะครับ ถึงว่ามันถึงได้คอนนะครับ นี่ก็ดัน ปึ๊บนะครับ พอขึ้นมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ปืนทำงานปกตินะครับ ปืนทำงานได้แล้วนะครับ ปกติดีนะครับ นี่ช่องเอกไชโยโชกันนะครับ แล้วก็มีอาวุธปืนมาโชว์กันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเอกไชโยโชกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมีอาวุธปืนอะไรมาให้ท่านดูกันอีกนะครับ เอ๊ะ สงสัยต้องไปหาย้อนกลับไปหาเสี่ยเกียงศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะไปยืม Sig Sauer พี เก้าสามแปด ของเสี่ยเกียงศักดิ์มาทำการรีวิวซะหน่อยดีกว่านะครับ ก็ยังไงก็ รอติดตามชมกันแล้วนะครับ กันก็แล้วกันนะครับ พูดผิดพูดถูกเลยนะครับ ผมว่า ดีทุกอย่างนะครับ สไตเออร์เนี่ย เข็มแท่งชนวนแทงแรงมากนะครับ ตอกแรงมากนะครับ ระบบความปลอดภัยดีนะครับ ท่านที่จะซื้อมือสองนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไว้ใจได้นะครับ ถึงคางจะหนาไปหน่อยนะครับ สไลด์จะเล็กไปนิดนะครับ แต่ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของท่านได้แน่นอนนะครับ เรื่องสนิมเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ย เออลมเทนเฟอร์มานะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สนิม ไม่ได้กินท่านง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ หรือว่ามีเพื่อนบอกขายนะครับ สไตเออร์ เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง หรือ เอ็ม เก้า อะไรประมาณนี้นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ ราคาสวัสดิการ ตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่น หรือ สามหมื่นเก้าพัน ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดมือสองอ่ะ ผม กะประมาณราคาไว้ที่ สี่หมื่น นะครับ ถึง ห้าหมื่น กลางๆแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ มือสองนะครับ ยังไงก็ วันสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ให้ข้อมูลกันแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม